มาแล้วครับ มาแล้ว เดี๋ยวขออนุญาต ให้ท่านผู้ชมเข้ามาก่อนครับผมสัก 3-4 คนครับ อันนี้บ่ตั๋วบ่ต้มบ่หลอกเลยครับ เพราะว่าการไลฟ์สด การถ่ายเป็นคลิปนี่ สีจั่งใดก็สีจั่งซั้นเลยครับ สีออกมาเนี่ย แห่ตู้เบิ่งหลังกล้องก็ได้ครับว่ามันสีขึ้นจั่งใดบ่ให้เบิ่งครับ
อืม
พู้นนะครับ
อืมโอ้งามเหรอ
ทุกคนจะเห็น
เห็นแบบนี้ก็
ของจริงเลยครับผม
ผู้ใดอยากมาเบิ่งเหรอ
ครับ
มาบักหลายครับมันของเขาเบิ่งบ่หลายส่วนมากคนหาคาไต่แสนอาจารย์ตัวนี้บอกกันเดียวบ่หลาย
ตอนนี้มี ผู้ชมเข้ามาแล้วครับผม2คน3คน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พี่น้องครับ ตอนนี้ BAOKASET ครับ ถือโอกาสไลฟ์สดอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับบ่มีโอกาสที่จะได้ไลฟ์สดดุๆหรอก แต่ว่าถ้าบ่เห็นของดีของจริงอีหลีนะครับสิขออนุญาต ไลฟ์สดให้พี่น้องเห็นเนาะ การไลฟ์สดนี่มีทั้งข้อดีข้อเสียครับ ข้อดีคือเห็นชัดๆเลยนะครับ Hello ครับผม ชินจาวครับผม แฟนคลับจากเวียดนามครับ <laughs> เพิ่นเข้ามาจังไหนบ่รู้ เอ้าเพิ่นคือขึ้นมาโชว์แถวโดดเด่นแท้ <laughs> อ่ะโอเคครับ ขออนุญาตผมมื้อนี้ผมสิขออนุญาตไลฟ์ประมาณ 5-6 นาทีนะครับ เจอของดีช็อตเด็ดเลยนะครับ มาพ้อเจ้าของเพิ่นสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับอาจารย์คัรับสวัสดีครับครับ
บครับผม สวัสดีครับอาตูครับผมสวัสดีสงกรานต์นะครับ
ครับผมโชค ครับโชคให้เป็นฟาร์มยินดีต้อนรับครับอาจารย์ครับ
อา
นะครับ
ตูครับ แนะนำตัวอีกสักรอบหนึ่งให้พี่น้องชาวงัวให้ฮู้จักอีกสักรอบหนึ่งนะครับผม
สวัสดีครับอีกรอบนะครับ ผมนะครับไอ้คนกับบางคนว่าลุงตู่เสี่ยตู่หรือว่าตู่นะครับคือซื้อเลยกับสุพจน์อักษรนะครับที่คนรู้กันทั่วไปก็คือเสี่ยตู่โชคเนรมิตฟาร์มนะครับ นี่นะครับวันนี้ครับมีโอกาสดีที่อาจารย์ให้เกียรตินะครับ มาไลฟ์สดให้ทางฟาร์มเฮานะครับ
ครับ
นี่นะครับพี่น้องมันเบิ่งกันสดๆนะครับกับมีให้เบิ่งหลายหลายหลายอยู่นะครับพอสมควรนะครับ
ครับ จุดประสงค์ของโชคเนรมิตฟาร์มอยู่นี่ครับอาตูเฮา คัดงัวแม่มา
แม่นครับคือ
แม่นบ่ครับผมอาตูเล่าให้ฟังเลยครับผม
จุดประสงค์หลักนะครับที่ผมเฮ็ดหยังขึ้นมาเนี่ยผมจะคล้ายๆกับว่า ผมจะอิงเกษตรกร ผมบ่เป็นคนรวยแต่ว่าผมอยากซอยพี่น้องเพราะผมเกิดมาจากครอบครัวที่บ่เลยรวยแต่ผมยังก็อยากซอยพี่น้องผมก็เลยว่าเมื่อผมเฮ็ดน้ำเชื่อขึ้นมาผมอยากซอยพี่น้องเพื่อว่ามีหม่องขายหม่องหยังจังซี่นะครับอาจจะได้ราคาดีขึ้นจักหน่อยก็หม่องนั้นบ่จังซี่นะครับตลาดนัดเขาก็มีแล้วเขาก็เลยเฮ็ดฟาร์มรับซื้อเขามาตลาดนัดแล้วบ่มีผู้ซื้อเขาซื้อจังซี่ก็ได้นะอาจารย์เขามาไว้นี่เขาได้กำไร1,000
ครับ ครับ อือฮึ อ๋อ
2,000บางตัวได้เป็นหมื่นก็มีครับอาจารย์
ถ้าสรุปง่ายพี่น้องเนาะผมถ้า BAOKASET เว้าง่ายคืออาตูเพิ่นอยากคัดงัวแม่พันธุ์
แม่น แม่นครับแม่นครับ
ต้นน้ำ
แม่นครับ
และก็ที่สำคัญคืออาตูเพิ่นก็เฮ็ด
ใช่
ตลาดนัดงัวควายอยู่นี่นำ
แม่นครับก็เป็นลูกงัวของฟาร์มเฮาไหมครับอาจารย์ส่วนมากเขาจะซื้อลูกงัวฟาร์มเฮา
อ๋อ ซื้อกลับเข้ามา
นี่ แม่นแม่นครับแม่นแม่นที่เขาซื้ออยู่นี่ส่วนมากก็เป็นลูกงัวเฮาบ่ทั้งหมด
เข้าใจแล้วครับ อ๋
นะครับ
ครับเอาตัวยางเบิ่งแหน่
แล้วพวกนี้กับยังจังซี่กับลูก CY ครับนี่
ตัวนี้ CY096 บ่ลูกเพิ่นบ่ครับ
แม่น แม่นครับ
แล้วส่วนหลายตัวจำเป็นบ่ต้องเป็นตัวผู้ตัวแม่ซื้อเข้ามา
ตอนนี้เขาเน้นตัวแม่อยู่นะครับอาจารย์เพราะแม่นครับเขาท่านได้มีฟาร์มที่
เน้นตัวแม่ลูกตัวแม่
รองรับตัวผู้เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งหลายๆหม่องเดี๋ยวอาจารย์จะคลิปต่อ
อืม
ถ้าอาจารย์เฮ็ด YouTube คลิปต่อไปเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งว่าตรงนี้เขากำลังสร้างใหม่เพื่อรองรับตัวผู้เพื่อขุนนั่นสินะครับ
โอ้เต็มรูปแบบเลย
แม่นครับคือตอนนี้เฮ็ดแล้วประมาณ 90%แล้ว
ว่า ไงว่าพี่น้องบ่มีหม้องขายนี่
ครับต่อไปอาจจะ
มาหาโชค
ตั้งเวลาไว้เลย อาจารย์อาจจะมีแต่สั่ง โล 80 90ก็ว่าไปตามกิโลตามมาตรฐาน
อือฮึ อ๋อครับ
standard เลยสิไหมอาจารย์ผู้ใดพอใจขายก็แจ้งมาเลย
ครับเอาตัวผ้าย่างเบิ่งหนะครับ
เขาต้องมาต่อรองกันเนี่ย
นี่ครับพี่น้องครับอันนี้คืองัวเพิ่นอันนี้ขายบ่ครับนี่
ขายหมดครับม้วยอยู่นี่ขายมาทุกตัวเลยครับ นะครับ
<laughs> เอ่อ
รุ่นข้องนี่นะครับอาจารย์ถามถึงอาจารย์ถามถึงเรื่องราคา
เอ้า ผมอยากถามราคาเอาตัว
ราคาอยู่นี่ตัวต่ำสุดกับประมาณ120,000ตัวสูงสุดกับว่าเกิน
เปิดแล้ว
นี่มีตัวนี้ครับตัวในร้านมันแพงสงสัยมันแต้มยากนะครับอาจารย์
เอ้าจริงเหรอครับ
ก็อย่าท้าสีให้ด่างได้นะครับอาจารย์
<laughs> ตัวนี้รหัสหยังครับนี่
ตัวนี้ เดี๋ยวผม
KER
JR
บ่
ครับ05แม่นี
05 บราห์มันคือไล่บ่นี่
่ 203,000นะครับมีตัวนี้แหละแพงกว่าหมู่
230,000เหรอครับ
แม่นครับพวกนั้นกับตัวละ170,000 180,000 150,000
เอาแทนที่สิเป็นปมด้อยบ่แม่นตัวนี้
บ่แม่นครับตัวนี้ผมเด่นเลยครับมีคนมาได้ลงคลิปไปเดี๋ยวมีคนอยากได้ก็คือตัวนี้แหละอาจารย์
แพงกว่าหมู่ อ๋อตอนนี้ยังบ่มีเจ้าของแม่นบ่เอายังคอยให้เบอร์โทรย้อนหลังครับ
ยังครับอาจารย์ แต่เขาเลี้ยงโดนเราทั้งอยากขายทั้งไม่ขายอาจารย์ตัวนี้ผมก็อยากได้หัวไล่พัฒนามาเบิ่งว่ามันออกลูกสิไล่มองอยู่เนี่ย
โอ้แต่ว่าสรีระมันสุดยอดเป็นลูกของไผเอาตัวนี้
ตัวนี้ลูกซีไว้นะครับอาจารย์
CY096 เหมือนกัน
ตัวนี้เขาว่าลูกซีไล่ซีไล่กับมีส่วนเป็นไปได้เพราะว่าแม่เขาอาจจะมาสายไล่
นี่เพิ่นโผล่มาแล้วครับนี่ครับพี่น้องครับ
นี่ครับ
เลือดลอย
สวยๆครับสมัยไม่ได้
สวยมากตัวนี้สวยมาก
ลูกผสมนะครับสมัย F1 นะครับอยู่นี่
ไอ้ลูก 2F1
ข้อนี้ ครับ F1 F2
ครับ
F2 จะหน่อยโตมากเลยเหรอ
Xin chào from
ครับ
FC from เวียดนามนะครับผม <laughs> เราบอกว่าเราไอ้มักบราห์มันไทยแลนด์เพิ่นบอกจังซี่ครับผม
บอกมาเที่ยวช่วงนั้นมีเลย
<laughs> Welcome to โชคเนรมิตฟาร์มมหาสารคาม province boyfriend <laughs> เอาตัวเริ่มต้นเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้นี่แสน
ราคาอยู่นี่ประมาณตัวต่ำสุดประมาณ120,000นะ
ตัวไหนครับเอาซี่ให้เบิ่งหนะครับพอมีบ่
ตัว 120,000
เอาตัวนี้ตัวใกล้ๆนี่เท่าไหร่นี่ตัวนี้
ตัวนี้แพงเลยครับอาจารย์แต่เขาเป็นลำปีตัวนี้ก็อยู่ประมาณ150,000 160,000 หายแล้วหายแล้วครับ
150,000แต่ว่าหายเลยนะครับนุ้ย โอ้นี่ครับพี่น้องครับ
เพราะว่าผมซื้อมาจากแม่นะครับมันเป็นหายแล้ว
เป็น ครับผมว่าบล็อกเดียวกันหมดเลยครับ
ก็มาเป็นลูกที่ไว้อาจารย์
นี่ครับให้เบิ่ง
มีตัวนี้ลูก 520เนี่ย
520ที่เป็นตำนานไปแล้ว
ครับตัวนี้เขาเป็นแม่ที่เคยได้ลูกแล้ว
นี่ครับ SK 520นะครับ
ก็ประมาณตัวนี้แหละครับที่120,000นะครับ
120,000ใส่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับตัวแรกเหรอครับ
ประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้ บางตัวท่านจดก็มีนะอาจารย์ว่าผู้ใดมีแบรนด์ไปจดเอาก็มาเลือกไปจดเอานะครับ
นี่ครับ โอ้ สุดยอดเลย
แต่ราคาจดก็บ่จดว่าแต่แตกต่างกันอยู่นี่ นี่ครับอาจารย์
โอ้ร่มรื่นครับอยู่นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวให้อาตูพาย่างเบิ่งอีกสักหน่อยนึงครับข้างหลังเร็วๆครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะได้ขออนุญาตถ่ายคลิปโดยตรงแล้วจะให้พี่น้องติดตามอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะแต่ว่าอันนี้ผมอยากไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่ง
นี่ก็ ชุดนี้เป็นงัว IVF มึงครับงัวฝากท้องนี่ได้4 เดือนแล้วมั้งครับ
งัว IVF
ผู้ท้อง เขาเป็นบีบ
อ๋ออันนี้บ่จำเป็นว่าสิต้องแม่งามบ่งามแต่ว่าขอสรีระ
แต่นี่เป็นงัวเลือดร้อยเลย งัวเลือดร้อยซื้อมาเขาว่ามันเป็นหมันมาผสมแล้วมันติดกันเลยเอาไว้เลยครับผสมแต่เดียวติดเลย
เป็น HIVF บ่ครับ
บอกครับเป็นงัวผสมเทียมตัวไปครับ
สูงมากอะ
ครับ
งัวหยังมาสูงแถวนี้ <laughs>
งัวเลือดร้อยครับตัวนี้บ่ได้จดนะครับ
ตัวนี้สวยมาก
ตัวนี้เปิดไว้อยู่200,000 200,000 2 220,000ครับ ท้องวิโก้ 3เดือนแล้วมั้งครับ
220,000นะครับ ท้องกับวิโก้3 เดือนแล้ว220,000
พวกนี้กับตัวละ ประมาณ60,000อัพครับอาจารย์
ตัวละ60,000 เนาะ
พวกนี้เป็นของราคาถือลงมาอีก
ครับ
นะครับ
เอาตัวแดงๆนะก็แม่นบ่ครับที่นอนอยู่นะ
ตัวนี้ตัวเหลืองอีก40,000กว่าอย่าง
หมาไหมตัว
บอกว่าครับ ชุดนี้เป็นเลือดร้อยครับ
ครับ โอ้แห้งเห็นแห้งอ่อนซ่อนครับ
ปกติฟาร์มเขาบ่เคยมีเลือดร้อยเลยหรอกแต่เขาก็ซื้อเขาอยู่ครับ
พี่น้องเพิ่นหูอยู่เนี่ยเนาะอยู่ตรงนี้เนาะ
น่าจะรู้นะครับ
ทยอยมาเรื่อยๆผมเห็นมื้อนั้นผมจำบ่ได้ครับว่า
หมาอะไรเลย
มีภาพอาตูโพสต์ในเฟซนั่นล่ะ เพิ่นว่าไอ้โชคเนรมิตฟาร์มแตกไปไทบ้านมาหยังคือมาหลายแท้ผมจำได้อยู่มีอยู่
ครับ
ช่วงใดนี่แหละครับ ข้างหน้ามีหยังโชว์บ่ปิดท้ายพอพันธุ์
นี่เป็นพอพันธุ์ครับครับอาจารย์นี่CY096ครับอาจารย์
อาตู อ๋อนี่ครับเนี่ย
พระเอกประจำฟาร์มแล้วครับที่เขาคนรู้จักเขาทั่วประเทศครับ
CY096
ครับผม
ครับผู้เฒ่าบอกว่าบัก CY บัก CY คือ
เนี่ยครับ
ตัวนี้ตัวเดียวครับ ตอนนี้เพิ่นก็งด
อาจารย์เขาไปเบิ้งว่า
รีดน้ำเชื้อแม่นบ่ครับ
ขอ
บ่เป็นหยังครับอาตูเดี๋ยวเฮาจังค่อยแยกคลิปก็ได้ นะครับตอนนี้เป็นจังไดเล่าให้ฟังหน่อยครับเอ้าลูกอัณฑะเพิ่นคือใหญ่แท้
นี่แหละครับปัญหาที่เขารีดตรงนั้นแต่ตอนนี้เขาดูเขายุบลงแน่นะครับอาจารย์
เพิ่นอักเสบบ่ครับ
แม่นครับ
บ่เป็นหยังแต่ว่าผมว่า ร่างกายสรีระเขายังแข็งแรงอยู่
คงบ่ได้เป็นตำนานหรอกอาจารย์คงเดี๋ยวบ่โดนลงได้
<laughs> นี่ครับพี่น้องครับ CY096 ครับ
ครับ
นะครับที่เป็นงัว นะครับเป็นเฮ็ดให้เกษตรกรให้พี่น้องครับลืมตาอ้าปากได้ก็แม่นตัวนี้ล่ะ
คึกมากเลยนะอาจารย์มัน
แม่นบ่ครับ
เต้นเยอะไปอย่างแม่นครับ
ถึงแม้ว่าเพิ่นสิ
แม่น
ลูกอัณฑะอักเสบอิหยังก็ช่าง
ตอนนี้มันดีขึ้นหลายอาจารย์เพราะว่าเลือดน้ำเชื้อยังเป็นเนกาทีฟหมดแล้ว
อาตูว่าอีกสักหน่อยสิได้กลับไปรีดแล้วบ่
ผม ว่า สิ้นเดือนนี่ผมจะเอาเขาครับอาจารย์
สิ้นเดือนสิรีดใหม่นะครับเนาะตอนนี้ให้เพิ่นมาพักผ่อนนะครับมาพักร้อนก่อนนะครับ ครับ
พวกนี้ก็ลูกผสมนะครับลูกผสม
ครับ ผมอยากเบิ่งพระเอกอีกดวงหนึ่งนะคือไผ
นี่ครับตัวนี้พระเอก
ครับขออนุญาตครับผมเดี๋ยวสิปิดไล่ตรงนี้แหละครับผม
นี่อาจารย์ ชุดแต่ผมซื้อมา500,000
ตัวนี้ป่ะครับ
นะครับลูกของลูกคนนี้แหละลูกวิโก้ครับเป็นแม่
อ๋อ
ลูกเขายังว่าสมบูรณ์กว่าไหนเพราะเพิ่นปล่อยทงไว้อาจารย์
ซื้อแม่ลูกป่ะครับ
แม่ซื้อแม่ลูกนี่ครับ
ซื้อมา500,000ตัวนี้
แม่ครับเพิ่งเอามา2 มื้อหรือว่า
โอ้โหครับ เพิ่นเชื่องบ่อาตู
ตัวไหนครับเชื่องมากเลยอาจารย์
เชื่องบ่ครับ สัญญาณเน็ตอาจจะมีปัญหานะครับพี่น้องครับให้เบิ่งสักหน่อยนึงครับตัวนี้กำลังมาแรงครับพี่น้องเพิ่นเป็นไอโอเคครับมาแล้วล่ะ ตัวนี้คืออาตูเล่าให้ฟังในสัก1 นาทีเขาสิได้ปิดคลิปแล้ว
ตัวนี้คือไอ้วีโก้2 ล้านนะครับแกนแชมป์เมื่ออายุ11 ปี 11 เดือนนะครับอยู่นครสวรรค์
ครับ
มันเป็นคือกลับมาอยู่ฟาร์มอีกนะครับตอนนี้เขาหยุดรีดเพราะว่าเขาจะเอาไปลองลงงานประกวดสุพรรณวันที่13 14อีกเทื่อหนึ่งนะฮะเพราะ
อ๋อเอามาดูแล
แม่นฮะ
ดูแลผู้บ่าว
เพราะว่าเขาเลยกลับมาดูแลเพราะอยู่ศูนย์มันหลายโตนะฮะ
ครับตอนนี้เพิ่นอายุหลายปานใดแล้วครับ
ตอนนี้อายุวันที่28 สิงหามันจะครบ3 ปีฮะ
เพิ่ง3 ปี
ยังท่านถึงนะครับสิงหายังไง
อ๋อสิงหาจังสิครบ3ปี
นี่ แม่นครับ
โอ้ผมว่าอีกยาวนานอยู่ครับตัวนี้
ครับ
<laughs>
แต่ลูกเขาออกมาดีมากนะครับแต่ละตัวอยู่
สุดยอดเลยครับผมเนี่ยครับวีโก้2 ล้านผมก็หัวแต่เคยเห็นนี่แหละครับ ผมบ่ได้ออกมาโอ้โห ครับวีโก้2 ล้านจากโชคเนรมิตฟาร์มนะครับผม สุดยอดเลย <laughs> เขาเชื่องเนาะ
ครับเชื่องมากนะครับ
ของ YZ เนาะครับตัวนี้ครับเนี่ย
แม่นครับ YZ243/1
โอ้ยังใหญ่อีกโดนครับยังอีกไปต่อได้อีกหลายครับเนี่ย
งัวเมืองไทยที่ค่าตัว10 เดือน2 ล้านอาจารย์ตัวแรก
ฮะ
งัวอะไรเป็นตัวแรก
ตัวนี้เนาะครับ
นี่แหละผมซื้อแต่อายุ10 เดือน2 ล้าน
อ๋อ
11 เดือนผมไม่ได้แกนแชมป์
ครับเอาอาตูเพิ่นสีเอาล่องเข้าสนามอีกสักรอบนึงนะครับเพิ่นก็เลยเอามาดูแลครับใช่งามเนาะ ครับผม อ่ะอาตูครับผม
ครับ
รบกวนฝากหยังฝากเบอร์โทรฝากให้พี่น้องนะครับตรงนี้ครับผม
ที่
ใครสนใจครับ
สำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่อยากจะเลี้ยงงัวนะครับ สนใจจะ เบิ่งงัวหรือมาซื้อมาอย่างนะครับก็แวะเข้ามาได้นะครับอยู่บ้านหันนะครับ อาจจะมาตลาดนัดวันพุธ แล้วก็แวะเข้ามาเบิ่งนะครับ มาชมก็ได้นะครับว่าเป็นจะต้องมาซื้อนะครับเดี๋ยวนี้เปิดให้เบิ่งตลอด24 ชั่วโมงคือกันแหละครับมายามใดเบิ่งได้ยามนั้นเลยมาเลยครับพี่น้องไม่ต้องเกรงใจนะครับอยู่บ้านหันเชียงเหียนนะครับเส้นร้อยเอ็ดสารคามห่างจากร้อยเอ็ด30 โลห่างจากสารคาม10 โล ไกลและเกษตรนะครับ เบอร์โทรก็ถ้าผู้ใดอะไรก็โทรเข้ามาสอบถามผมก่อนก็ได้ 081 261 5529 นะครับ หรือว่าจะปักหมุด โชคเนรมิตฟาร์มวิ่งถึงเลยนะฮะ
โอเคครับ
ครับยังไงก็ฝากไว้ครับอาจารย์
ครับขอบคุณหลายๆครับโอ้เพิ่นอยากโชว์ได้ข้างหลังครับ
หลายๆครับ
<laughs> รีวิโดเลยขอบคุณนะครับที่ตามเราชมไลฟ์สดนี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายคลิปจากโชคเนรมิตฟาร์มอีกสักรอบหนึ่งครับเพิ่นว่าเพิ่นมีคอกงัวเลยครับมหาล้าน แบบโอ้โหใหญ่โตเลย นะครับมื้อนี้ผมเอาโดรนมาบินเพื่อจะให้พี่น้องได้เห็นคอกงัวเพิ่นว่าบ่รู้จักจิ๊บจิ๊บว่าซั่นเด้3 ล้านแล้วมั้งครับค่าคอกงัวซื้อก็ได้ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ